สำหรับท่านที่เกิดปีลิงคุณต้องมั่นใจก่อนว่า คุณเป็นคนเกิดปีลิง ถ้าคุณเกิดหลังวันที่สี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แสดงว่า ลิงเปลี่ยนตอนสี่กุมภาพันธ์ นั่นคือ คุณเกิดปีลิงที่แท้จริงครับคนเกิดปีลิงเป็นคนที่คล่องแคล่ว ว่องไวทำอะไรรวดเร็วครับ จะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ไวไว้ก่อน ความฉลาดของลิงเราก็รู้ว่าหัวแหลมเหมือนลิงที่คนชอบพูด ชอบสังคมครับไม่ชอบเก็บตัวอยู่ข้างใน อะไรมีเสียงหน่อยลิงก็จะออกจากพุ่มไม้แล้วเฮ้ยเขามีอะไรกันนี่คือสังคมของลิงชอบความบันเทิง เรื่องเศร้าฉันไม่สนใจแต่เรื่องบันเทิงฉันออกหน้าครับ แล้วเป็นคนที่ไม่อยู่ในกฎระเบียบวินัย นี่คือลิง ลิงเป็นทาสทองครับแล้วเจอหนูทองมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้ววันนี้ก็เป็น หนูกับลิงกลุ่มสาหะเกื้อกูลช่วยเหลือ ในระบบหุ้นส่วนดีขึ้น มีอะไรมีปีเกียงและเจียซิง ปีเกียงแปลว่าเพื่อนฝูง แม้กระทั่งญาติพี่น้องเพศเดียวกัน ในปีนี้คนเกิดปีลิง มีโอกาสถ้าอายุมากได้เจอเพื่อนร่วมรุ่นมากขึ้น แล้วเพื่อนร่วมรุ่นไม่ใช่ธรรมดาครับเข้ามาสู่อยากจะร่วมมือร่วมหุ้นให้คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ทำกิจกรรมด้วยกัน เพื่อไปสู่ความสนุกสนาน จ่อเจียซิง ผิดกับคนอื่นบางคนเข้ามาเพื่อจะให้มีสตังค์มากขึ้นแต่นี่ไม่ใช่ ทำเพื่อความสุขด้วยกัน คุณเคยไหมครับ ลงทุนแล้วไม่ได้คิดว่าจะมีผลกำไรแต่ทำแล้วมีความสุขเป็นอย่างมาก นี่คือคนเกิดปีลิงจะเจอเรื่องราวแบบนี้ ถ้าคุณเป็นเกิดคนเกิดปีลิง อยากได้เงินเข้า ให้ทำอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีความสุขเงินมันก็จะไหลมาเทมาเอง ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเงินใช้ นี่คือเรื่องราวที่จะเกิดในปีนี้แต่ตัวสำคัญที่สุดในดวงชะตาชีวิตแบบจีน ดาวมงคลและอัปมงคล อะไรที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณ ดาวดวงแรกมาแล้วครับแปะโฮ เสือขาวครับ เสือขาวถ้าอยู่ในฮวงจุ้ยคอยจะตะปบแต่เสือขาวเข้ามาอยู่ในดวง ทำเรื่องราวอย่างนี้ครับผ่าตัด ฟ้องร้อง แล้วไปเหนี่ยวนำศัตรูให้มีอำนาจมากขึ้น ถ้าแปลเป็นภาษาพยากรณ์แสดงว่าอุปสรรคปีนี้คุณจะมาก คู่แข่งของคุณจะมีกำกำลังมากกว่าตัวคุณการต่อสู้ของคุณจะเหน็ดเหนื่อยแบกภาระมากกว่าเดิมเยอะเพราะดาวแปะโฮ อีกดวงครับป่วยเนียม ป่วยเนียมนี้ ส่งผลเรื่องเดียวครับ อุบัติเหตุจากความประมาทของคุณเอง นึกถึงอุปนิสัยของลิงนะครับ ลิงเดินหน้าบางทีไม่คิด นี่คือความประมาทจากสิ่งที่คุณเคยทำ ฉันเคยเดินตรงนี้ไม่เป็นไร ฉันเคยกระโดดข้ามตรงนี้ผ่านไปได้ แต่ปีนี้ไม่ใช่เพราะไอ้ดาวป่วยเนียมเนี่ยมันมาเกาะอยู่ที่ขาจะดึงคุณกลับมานิดหนึ่งให้เกิดอุบัติเหตุ ทำให้เลือดตกยางออกแล้วเสียสตังค์ อีกดวงหนึ่งคือตีสัว ตีสัวนั้น น่ากลัวนิดหนึ่งตรงที่ว่า ภัยธรรมชาติ จะเบียดเบียนตัวคุณ หนึ่งกำลังร้องเพลงอยู่บนตึกดีๆเคยได้ยินใช่ไหมครับตึกถล่มครับ ตึกถล่มตกลงมา <laughs> ไม่ตายแต่คางเหลืองดินยุบ นะโรคภัยที่เกี่ยวกับธรรมชาติประหลาดประหลาดก้าวเข้ามาสู่ที่คุณคาดหวังไม่ได้ นี่น่ากลัวมากครับ ส่วนดาวดีมีดาวหัวไก่ครับ แปลว่าปีนี้คุณมีโอกาสได้ค้นคว้าสิ่งต่างๆใหม่ๆเกิดขึ้น จะดีสำหรับนักเรียนนักศึกษา คนที่ต้องการ วิชาความรู้คุณมีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าก้าวไกลเรียนรู้อะไรก็ได้เพิ่มเติมเป็นอย่างดีแปลว่าเรียนเก่งกว่าเดิม หรือ เด็กที่ต้องการสอบแข่งขันเพื่อเข้าสู่โรงเรียนดีๆจะมีโอกาสได้เรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียง นี่คือสำคัญ ดาวดวงนี้ครับ ส่งผลดีคือลกซิงลกซิงอีกดวงหนึ่งทำให้หน้าที่การงานของคุณ ขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเจ้านายเปิดทางให้คุณก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ นี่คือเรื่องราวทั้งดีและร้ายแต่สำคัญที่สุดคุณไหว้เจ้าองค์ไหนล่ะครับมาแล้วครับ เทพเจ้ากวนอูต้องขี่ม้านะครับ ไม่ใช่นั่งนะครับ เพราะว่าต้อง take action มิเช่นนั้นแปะโฮเสือจะวุ่นวาย องค์เทพเจ้ากวนอูขี่ม้านั้นแสดงถึงว่ามีพละกำลังเพราะในตำนาน กวนอูขี่ม้าไปตัดหัวข้าศึกในชั่วพริบตาเดียวแล้วกลับมาหิ้วหัวกลับมาด้วยนี่คือพลังของเจ้าพ่อกวนอูบูชาในปีนี้จะทำให้คุณราบรื่น นี่คือคนเกิดปีลิงกับซินแสมังกรธนากรตันอวัชนการครับ